บริษัท ExpressLink หรือเรียกว่าประกันภัยบล็อกเชน เป็นบริษัททำเกี่ยวกับประกันภัยที่คอยช่วยเหลือคนไทย ไม่ว่าจะเป็นชาวเกษตรกร พนักงาน และประชาชนทั่วไป เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงโครงการของ ExpressLink และปัจจุบัน ExpressLink อยากเชิญคนเข้าร่วมพันธกิจแห่งความรัก ส่งต่อความเมตตาต่อผู้คนไปตลอด ปีนี้บริษัทได้ลงทุนกับกองทุนการกุศล สะสมรวมกว่า 4 ล้านบาท เพื่ออยากมอบความสุข ความอบอุ่น และรอยยิ้มช่วยเหลือผู้คน เช่น ผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวไม่มีใครดูแล เด็กที่ต้องอยู่บ้านเพียงลำพัง และต้องการความอบอุ่นจากผู้ปกครอง ผู้พิการที่ต้องการความใส่ใจ ครอบครัวที่ประสบภัยธรรมชาติ ปัจจุบันกิจกรรมความรักและการกุศลต่างๆ และ ExpressLink ยังสามารถสร้างรายได้ด้วยการเข้าไปกดประมวลผลงานรายวัน อีกอย่างแต่ละระดับจะเริ่มที่ VIP จนถึง SVIP นอกนั้นยังส่งเสริมในหลาย ๆ ด้านของการทำกำไรเพื่อสะสมเหรียญในแอปได้อีก สามารถทำภารกิจและแนะนำเพื่อนให้รู้จักมากขึ้น รายได้หลัก ๆ เลยก็คือ 1. รายได้รายวันจากการกดงาน 2. รายได้ที่ได้รับจากการเชิญเพื่อน 3. รายได้ที่ทำงานผ่านทีม 4. รายได้ในฐานะพนักงานประจำที่มีทีมเป็นของตัวเอง เงินเดือนเริ่มต้น 300 USDT ถึง 2,000 USDT 5. โบนัสพิเศษสำหรับพนักงานที่มีผลงานโดดเด่น และรางวัลงานต่างๆ อีกด้วย ข้อดีของ ExpressLink 1. ใช้ต้นทุนน้อย สามารถกดงานปันผลได้ทุกวัน วันละครั้ง ประมวลผลได้หกรอบ ขึ้นอยู่กับต้นทุนของเรา 2. สร้างทีม และรับค่าคอมมิชชั่น หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าค่าแนะนำจากลูกทีม 3. เมื่อสมาชิกในทีมเติบโต ระดับของคุณก็จะเติบโตไปขึ้นในระดับดวงดาว 1 จนถึงระดับดวงดาว และเราสามารถอัปเกรด VIP เพื่อให้ผลตอบแทนจากการปันผล เรากำไรเพิ่มขึ้น ถือว่าดีมากสำหรับคนที่อยากสร้างทีม อยากสร้างเครือข่ายเป็นของตัวเอง บล็อกเชนคือเทคโนโลยีที่ใช้เพื่อเก็บข้อมูลในรูปแบบ